พี่เวลาเข้าไปดูพระพี่เขาเขาดูกันยังไง
โอเคหน่อย อยากดูใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูในช่อง YouTube ของรุทนะมีเรื่องเล่านะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเราเข้าไปที่ที่หน้าจอโทรศัพท์เราเนี่ย เราก็จะไปเจอแบบนี้นะ ที่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็เข้าไปใน YouTube นะเข้าไปปึ้งเนี่ยเข้าไปปึ้งอาจจะเจอนู่นนี่นั่นที่ลอยขึ้นมานะ
แล้วก็พิมพ์หา
อ่าทีนี้ ทีนี้เราทำไงเราก็กดค้นหา พิมพ์เลยครับว่า รุทนะมีเรื่องเล่าอ่าพิมพ์ว่ารุทนะอ่าเห็นไหม
อืม
รุทนะมีเรื่องเล่านะพิมพ์ไปเลยรุทนะมีเรื่องเล่าพิมพ์ปุ๊บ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 มันก็จะขึ้นมาอย่างงี้เราก็กด อ่ารุทนะมีเรื่องเล่าอ่าเนี่ยก็จะเจออย่างงี้ เมื่อเจอแบบนี้เสร็จเนี่ย เราก็เลือกดู อันนี้ดูวิดีโอ
ดูเร็ว
ทีนี้เราอยากเข้าไปดูรายละเอียดให้ลึกลง เราลองกดเข้าไปในรุทนะมีเรื่องเล่าเลยอ่ามันก็จะเจอแบบนี้เห็นไหม จะเจอหน้าปกแบบนี้ทีนี้เราจะดูวิดีโอถ้าเราจะดูวิดีโอทั้งหมด ที่เรียกว่าวิดีโอที่รุทนะสร้างมาเนี่ยเราก็กดที่วิดีโอตรงนี้ นะกดตรงนี้เห็นไหมตรงวิดีโอมันจะขึ้น ขึ้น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 แต่เนี้ยบางคนอาจจะขี้เกียจดูอ่ะดูอันอื่นมีอะไรอย่างอื่นดูไหม เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมที่มันเป็นช่อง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 เนี่ย แล้วก็ขยับเนี่ยขยับดูดูที่ชุมชน ที่ชุมชนนะมันจะมีพระให้เราดูแล้วก็มีบทกวี มีการเขียนอะไรตรงนี้เนี่ยเราดูเนี่ยเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมที่รุทนะลงไว้นะครับมีตำนานเอาไว้ใครจะสร้างมีความฝันรออยู่
มีตรง
จงรีบหา มีทุกสิ่งทุกอย่างหมดเวลา มีคุณค่าในวันที่ยังมีแรงเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยจะเห็นเนี่ยที่เป็นบทกวีแล้วก็มีพระข้างหน้าข้างหลังลงให้ดู นะครับก็เข้ามาส่องดูได้นะครับเนี่ยวิธีการเข้าไป ในช่องรุทนะมีเรื่องเล่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดเข้ามาดูด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณพี่หน่อยที่อุตส่าห์ถามนะครับว่า
ครับ ถาม ก็มีความรู้
ดูยังไงจะได้มีความรู้เข้าไปในช่องรุทนะมีเรื่องเล่าไปในที่ชุมชนเราก็สามารถคุยพูดคุยพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์เหมือนกับ Facebook อะไรเนี่ยได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ